สวัสดีครับ วันนี้กับเหรียญสวยเหรียญแปลก ในวาระกีฬามหาวิทยาลัยโลก ปี 2550 ด้านหลังเป็นลายไทยจัดเต็มครับผม สวยไหมครับ ลายไทยจัดเต็ม สวยมากครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ กีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อนครั้งที่ 24 เหรียญนี้ยังพอหากันได้นะครับ ตามท้องตลาดไม่แพงครับผม